โว้ว โอ้ติดำขลึกอยู่พี่น้องปลาดุกกะ ต้มมะน้ำสุกแล้ว โละผัก กับป่นปลาสุดยอดเลยพี่น้อง ของฝากของต้อนจากนครหลวงเวียงจันทน์
สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เหมือนสุขุสุคนเด้อสบายดีตอนเช้ามืดบรรยากาศเช้ามื้อนี้ก็คือหนาวแฮงพี่น้องเอ้ยน้อยก็ตื่นลงมานึ่งข้าวแล้วก็มาถ่ายคลิปเพื่อพี่น้องเบิ่งว่ามื้อเช้า เช้าของมื้อนี้น้อยเฮ็ดพี่เหลอแน่น้อยไปลงคลิปมื้อนี้ก็หลายมื้อแล้วเนาะพี่น้อง ไฟเฮาก็จะเมนเอาฟืนดัง ตัดภาพมาตอนนี้ข้าวเฮาก็สุกแล้ว ใส่ข้าวแล้วแล้วก็เฮามาเอาห้ำไปเกลือเป็ดเกลือไก่
โอ้ยเย็น ตะเวนลืมโอ้แล้วก็ยังหนาวอยู่พี่น้อง เอาห้ำกับเป็ดอย่างนี้นะ มือเอาเข้า บดินกับเบาขาวมาเลยทุกคนเอ้ยบ่รู้ว่าสิมาดหรือบ่สิเพิ่นไปยามเบ็ด ไปเชื่อเบ็ดบ่อนเฮาไปดำปลามื้อนั้นพุ่นละอยู่ไผเฮาอยู่ไห้ อ้าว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  เป็ดเฮากันย่างเท่านี้แล้วพี่น้อง มีแก่กระเจ้ามาขอซื้อเฮาขายบ่ได้เยอะขายดอกค่ะกระเจ้ามาขอซื้อขอเฮาปั่นเฮาเฮาก็เลยขาย เบิดไป สามสี่ตู้เลยนะพี่น้อง ขายนี่ เกือบเป็ดแล้วก็มาเอาผักมาโละพี่น้อง เอาผักกาดหมี่ผักกาดส้มมันทันได้งาม เอาบ่งกับข้าวบ่ดินมื้อนั้น กาดหมี่ โละกับป่นปลาแซ่บๆเลยพี่น้อง คันส้มก็แซ่บแล้วพี่น้องผักนี่
ผักกาดส้มใบตัวนี้นะ งามหลายพี่น้องเอ้ยผักกาดส้มใบนี่ก็มา ดอกก็ออกนะ
นี่พี่น้องเขาจะเอามันเต้ามาอันนี้ อยู่มากเลย ประมาณนี้เนาะมันอยู่กันนี่กัน มี เอฟ ซี ว่าเห็นแล้วน้อยกินแต่ยอดเนาะพี่น้องบ่เห็นแล้วน้อยกินมะมันมื้อนี้ก็สิเอามะมันมื้อต้มมื้อโละกิน ถ้าเอาไปขายอยู่ทุกคนเอ้ย มื้อวานนี้ Larnoy เอาไปขายตลาดแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่ง เอามาน้ำเต้าไป เป็ดมะทุกคนเอ้ยมื้อแล้วก็ยังหลายอยู่มาน้ำเต้าเฮาหอบนี้นะเป็ดหลายหลายนะเถียวเพิ่นก็สลามอยู่ มีก็เจ้ามาซื้ออยู่ศูนย์นำ แล้วก็หาไปขายนำ เมื่อคืนนี้ก็เจ้ามาซื้ออยู่ศูนย์ส่งมา ต้มมีไว้สาตุลากินปลาของเฮนพี่น้อง จ้าต้มปลาปัด สาตุลาพาวไปย่านบ่ทันต้องเฮน เจ็ดโมงแล้วนี่ก็
มาทูพร้อม ทำบงก่อน
ชิมดู แซ่บบ่
ครับ
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุงทุกคน มาได้ดีข้างสาวตุลากินต้มมี่เสื้อผักบง
กินข้าวเช้ากับต้มมี่เด้อพี่น้องนี่ แซ่บๆตุลาสิไปโรงเรียนแล้วก็ให้สาวตุลากินต้มมี่ก่อน เฮาสิเฮ็ดกินต้มปลาผัดชอบสายพี่น้องปลาบ่ดิ่งได้มากอะเฮาสิเฮ็ดกินอยู่ สิต้มแจ่วหายโทษๆเนาะหนาวๆแบบนี้นะกินแนวร้อนๆนะมีแฮงโยดๆนะพี่น้อง หาจะต้มปลาก่อนบัดนี้นะพี่น้องเอ้ยบ่ดิ่งว่าได้เอี้ยนพร้อมปลาก็ได้เสื้อเบ็ดนะวะเบิ่งดู ว้าว ปลาดุกพี่น้องนะเออเย็นกับตัวเยอะเติบได้แม่เอ้ย ปลาดุกจักโตนี่นะเดี๋ยว นี่หน่อยจะโทษโอ้เฮ้ยพี่น้องเบิ่ง ว้าว โอ้ติดำขลึกอยู่พี่น้องปลาดุกกะ อืมเบาลิงหมานเนาะมื้อนี้เนาะไปกับเบ้าข่าวสองคน เบาดีบ่ได้ไปนำมื้อนี้นะ
มือดำก็โตตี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 ให้ฮะ
ปลาดุกยืดนะพี่น้องนะ น้ำฟดแล้ว ใส่มะขามส้มลงไป นี่ปลาเขาโคเรียบร้อยพี่น้อง อืมอ่อนคักเลยพี่น้อง อืม ต้มปลาพี่น้องเปื่อยเลย ต้มปลาดุก อืม เปื่อยคักพี่น้อง ซี้นปลาดุก อืม แจ่วปลาดุก แซ่บๆเลยพี่น้อง ต้มมะนำเออต้มมะนำสุกแล้วพี่น้องอ่าฮ้อนนึ่งเอาก็ได้พี่น้องถ้าบ่จะต้มกะมาอันเนี้ย
มะนำสุกแล้วก็โละผักต่อ นี่สุกเรียบร้อยเป็นตาแซ่บอยู่บ่ทุกคน
อาบน้ำแล้วพี่น้องหนาวแห้งซอยแล้วก็ยังหนาวอยู่บัดนี้เฮาก็สิลงไปกินข้าวอยู่ตูบพุ่นละมีเท่าลงตูบก่อนละแต่เช้าพุ่นคือบ่ขาโจมมา Larnoy เอาติบข้าวลงมาก่อนค่อยๆค่อยๆนี่แนวกินเฮามื้อนี้ก็มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำกันข้าวเช้ามื้อนี้ก็มีแจ่วปลาลวกผักอืม
นี่
อาหารบ้านๆพี่น้องขาหนูนี่เท้าแขนมาเฮอไม่เท่าปิ้งขาหนูลวกผักกับป่นปลาสุดยอดเลยพี่น้องแซ่บๆกินข้าวเช้ากับไม่เท่าเลยพี่น้องมื้อนี้เนี่ย
อืมเออหลานกินข้าวนำข้าวเด้อนี่แหละข้าวละลูกหลานหาเธอกินกิน
บางมื้อกะมีแต่แจ่วกับลวกผักได้สู่แม่กินนะ <laughs> แซ่บพี่น้อง
อืมแค่น้ำเจ้าผักนี่
ผักการยังเยอะผักอะ
เพิ่งกินบ้านนอกอย่างนี้แหละเกิดกินไม่กินจีกินไห่อย่างไรไม่อยู่ไม่กินหน้า
โลผักจำเจียวอร่อย
กินน้ำบะลิงไปถึงแหวแกล้งบะลิง
อืม
กินหาปลา
กินปลานำบะลิงมื้อนี้บะลิงหมานนะไม่น้อยได้สี่ตัว
ให้กระตุกมาแล้ว
พี่น้องของฝากของต้อนจากนครหลวงเวียงจันทน์พี่น้องมาเฮอข้าวจี้ก็มีข้าวจี้น้อยเนาะคักอะไร
เคยเห็นเลยก็ได้เนาะ
อืมอืมหลายเติบได้ขนมพร้อมมาใหม่พร้อมอันนี้นะเคฟหมู
มันฮอดบ่ขายเลยเด้อ
เอาโบะนะบ่มี กินข้าวแล้วค่ะสิไปสูตรอีพี่น้องไปจูดแกบก่อนบัดนี้นะ งามมาเลยพี่น้องมุมนี้นะ เขียวค่ำอยู่ผักหั้นนะ หากก็เปิดน้ำซื้อต้นมะพร้าวพี่น้อง พอน้อยไปเฮอไปซื้อน้ำมันรถไถเฮออย่าเฮินไปเกี่ยวหญ้าอยู่ด่าน ไปเอาหญ้าคามาไว้มุงหันมุงนี่แล้วพี่น้องเนี่ยมุงตูบน้อยเฮาไปแล้วนี่ก็ได้ไปซื้อน้ำกระเจ้าซื้อกระแพง ก็เลยไปเกี่ยวน้ำพี่น้องนี่ละ นี่ สปริงเกอร์เฮา ว่าสิหนนั้นเก็บสนานพักแล้วท่านได้หนเลย เราไปซื้อน้ำมันมากพอละแต่น้อยนะบ่ได้ไปนำพี่น้องถ้าไปผัด บ่มีคนโฮดโสนเธอ แม่น้อยก็คือว่าได้หลายเวทหลายการ เฮาเราบ่ได้ไปนำพอ
Larnoy มาแต่ซื้อน้ำมันเฮ้อพอน้อยก็ไปแล้วตอนนี้นะ ปิดมาน้ำเต้าไปฝากพี่น้องแน่ส่งมา Larnoy ก็จะมาถ่ายคลิปเพื่อทุกคนเบิ่งมานำเฮานะเนาะอือสะอ่อนคักพี่น้องเอ้ยสามสี่มะอยู่บนนี้นะนะมะนี่ก็
นะหกมะนี่
มีแค่นี้มันสี่เลยอาจารย์มาซื้อว่ามันสี่เนาะ
เจ็ดมะ อืม นะมะน้อยกามานี่ แปดมะนะมะนี่กา เก้ามะนี่พี่น้องนะมันกำลังจะยื้อมานี่
โอ้ย
สิบมะนับเอาแต่มะเยอะๆมัน สิบเอ็ดมะพี่น้องนะ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสาม สิบสี่มะนี้อืม นะ นะนะ เป็นดกเนาะหอบนี้เนาะ สิบสี่ ชิเดอมาทางนี้เนี่ย เบิดแล้วทางนี้ สิบสี่สิบห้ามะผู้ใด นะมานี่ก็อยู่ตัวในพุ่น แถวนี้หลายเนี่ย ยำยางอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นลายอดีในแถวนี้นะ อืม
หน้านี้นะเยอะกับหมู่
เฟิงเฮา ใหญ่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอาเก็บมาซื้อก่อนบัดนี้
หมูมีแห้งฮ้อนอยู่เป่าอ่ะแก็บแล้วพี่น้องเลย เป่า
แขนมันหนา เราก็ไปบ่แม่นหลาย